ใครฝีมือกว่า
เอาเลยเอา
แต่เรื่องธุรกิจเนาะ
อ๋อนี่ก็โค้งนี่เหยียดนี่
รอ รอ
แป๊บนึงได้ไหม
นี่ทุกคน พบวอด พร้อมยัง ไม่รู้ไปประชุม
Sorry ass D J.
จูบสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้บังเอียดปลาคูมาเก็บรอบ ของม่วง
บ่อนี้ที่ว่าเก่งที่สุดในกระบี่
เด็ดกว่าเพื่อนใช่ดีที่สุด
ที่ลองมา
บอกเลยว่าสุดยอดบ่อนี้ก็เลยเราพามาเก็บปลาวอดโดยเฉพาะฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามอะไรกันเลยครับ
เก่งสุดจริงๆยอมรับเลย มีวอด
ไปทุกคน เราไม่ลีลา อะไรมึงจ้า บังลัน ใครมาทำอะไรเตียน อ๋อครูก็มาช้อนเตียนแล้วครูเหรอ
มีคนมาบุกแล้วเหรอ
บิสมิลลาห์ วันนี้มันวันเสาร์ด้วย ครูวันนี้วันเสาร์ด้วยครู
เดินทางนี้ดีกว่าวันนี้ผมไม่วันก่อนเดินไปทีนึง จมลงไปเลยอะผม
วันนี้มันวันเสาร์ด้วยเรามาหลังแล้วครูเหรอน่าจะไม่มีบอร์ดแล้ว จริงเหรอบังนั้น อ๋อรอบัตร พบบอร์ดไหมบังนั้น มั่วไม่มั่วไม่รู้แต่ว่าเตียนแล้วใช่ไหม บิสมิลลาห์ มีมีเราต้องเจออยู่แล้ว น่าผมว่าน่าจะเตียนหมดแล้วแหละ
เรียนนะครับ
โอ้โหได้ลูกตัวเมียตรงนี้น่ามี
เอามาเรียนนะครับเดี๋ยวว่าเขาเขาเล่นไม่
มัน บังเอิญว่าพบพบอยู่แล้วครู
มีวัดดังน้ำไหมล่ะ
หาไหนอะ
นี่เปิดรอยเพิ่งลงเหรองานที่ในเมืองนั้น
ไม่แน่ใจโอ้ยบางรันพบบอด ไม่รู้เหมือนกันนะครูว่ามันพบแบบไหน เพิ่งลงเลยไหมนะครูนี่
เรียนเลยครับ
ถ้าไม่พบบอดนี่ยากเลยเห็นว่า
หายก็มันเหยียบง้อยังเลย
พวกนี้บุกเตียนเลยเลยเดี๋ยวเนาะ รังแตนพวกนี้ก็เหยียบมันเลยนะ ทำรัน
ใช่เราไปก็หมดเลย
โอ้เนี่ยเงียบเจอวอดมันน่าจะได้ตัวเลข โล
เฮ้ย
ไอ้รอยนู้นดำปุ้ยอยู่คนเดียว โอ้รอยแล้วมันเหยียบเจอวอดแล้วแล้วเกี่ยว แล้วปลาอยู่ไหนอะ เห็นครูเจอดำปื้นแล้วนู้
ตรงนี้มันมีบทเป็นแบบ
ใช่มันเหยียดพบบด อ๋อเนี่ยมันเหยียดพบบดลอยน้ำหลังนั่น อ๋อน้อย น้อยดำปื้นไหม
เดี๋ยวเพื่อเดี๋ยว
แล้วก็มันเหยียดก็ดำปื้นเดียวไม่รู้ไปหน่อย
บอกแล้วได้โก
หน่วยตรงนี้
น้ำพึ่งน้ำคนอยู่
แล้วปลาไปไหนเจ้าวะ
น้ำแต่ว่าดำ
แล้วมึงเห็นพระบวชกันแล้วมั้งนั่น
กูได้คลิปเหรอ
ตาย
น้ำมั้ง น้ำเดือดตัวอยู่
ครูเจอดำปืดกันแล้วมั้งนั่น
เดินไปหาน้ำก่อน
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอามันใส่ตรงนั้นอยู่ในช่างนั้น
เดี๋ยวจ้าใครของคนนั้นเลย
เออ แล้วมันไปไหนเจ้ามาบวชบังเอียดวะ
น้องอย่านั่งอยู่ในจ้าใครของคนนั้น
เออ
ไปนั่งนู่นนั่งนู่น
เห็นครูดำปืดแล้ว บังเอียดไม่ดำปืดเตี้ย เฮ้ย อะไรวะ พออยู่ฝั่งนู้นมาแล้วสามนั่น บวชลอยแล้วสากูเออ ผมไปแลเหลี่ยมกันดิ เห็นครูดำปืดทั้งเพเลย ตัวใหญ่ไหมครูของกู
ใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ไปไหนอะ ไหนวอด เหมือนมาเก็บขอบก่อน โอ้โหตัวเมีย มึงเห็นมาเก็บขอบก่อนครู เห็นมาเก็บขอบก่อนเผื่อว่าได้ตัว ไม่ได้ตัวเลยได้ครูมึงเห็น เฮ้ย เซียนปลากัด ยังไม่ได้ปลากัดเลยมึงจ้ะ เฮ้ย มึงนั่นเจอวอดเหรอ เฮ้ยตัวเมีย เฮ้ยตัวเมียนี่สวยแรงแต่ว่า
ถ้าเก่งกลับไปทำให้มัน
อ่ะไม่ตัวเมียนี่สวยจริงกูแต่ว่า ปลาเก่งปลาเก่ง ทำอะไรอ่ะ ไม่ดำปื้ดเตียกู สิบ สิบพันล้านรอบแล้วกูไม่ดำปื้ดเตีย กู ไม่ผางเลยดิ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยทุกคน สงสัยบางเอียดไม่ได้สงสัยบางเอียดไม่ได้ใส่น้ำที
ทำล่ะ
ครูแน่จริงเหรอมันได้เลยวะ นี่พบฟองในนี้แต่ว่าไม่พบปลากู รอบังจ่าบังลันถ่ายด้วย เหยียบแล้วยัง เหยียบแล้วยัง ไหนไหนถ่ายกันดิ ฟองเด็ดไหม
เด็ดดีพี่
ไหนไปเลยอัน
ไหน
เด็ดดีพี่
โอ้ยทุกคนฟอง
เอาเลยดิใครจะ
ไหนไม่เห็นนะพี่
ใครฝีมือกว่าเอา
เอาเลยเอา
แต่เรื่องอังกฤษเนาะ
อ๋อนี่ก็โค้งนี่เหยียดนี่
เอาหรอ รอเอาเลยมึงมึงลันเอาเลย
นี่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 
มึงลันเอาเลย
รอรอตรงนี้ก่อนนะ
มึงลันเอาเลยงั้น
เอาจากนั้นไปใช่ไหม
เออเครื่องมือมัน
เออ เนี่ยที่มึงลันจะได้ไหม
นี่ของเรา
อ่าไปประชุมมึงลัน
ไม่
มันห่วยเลยที่เรามาพบมัน
จริงเหรอ
เออต้องเดินเออ
มันน่าจะเข้าของเงียนมึงนั่นเหรอ อ่าเรียบร้อยหรือว่ามันหมวยที่
นั่นก็คือ
หรือว่ามันหวยที่มันลันเดิน
ใช่เรื่องเรื่องอะไรมาตกใจนะ
เอาเรียบร้อย อ๋อ
น่าไปติดบังเอียด ก็ไปติดบังเอียด
ดำปืดเอามาลั่นใส่ถุง ใช้ได้ของนั้นเนาะ อ่ะ
วอดอยู่ได้ยัง
ใส่ไปก่อนได้เลยดิ
อืมตายยากที่มึงเหยียดนะเลยตา
ไง
อุ้ยสามแต้มแล้วเอาพี่
ตายยากตายยาก
ไม่ต้องหาตักไปเลยพี่
ไปเลยพี่เพื่อนบุก
มั่วหาอยู่เพื่อนเหยียบเนี่ยมาแล้ว
เงินเก็บๆไปเลย
เออตรงนี้น่ามี
ยำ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 ได้ยำได้นี่
ยำได้ใช่ไหม
ยำยำยำได้
ยำยำยำมึงเจ้า ลูกมันเต็มหมดนี่รอสองเดือนเลยที่ครูเนาะ ครู
ทำแค่นี้ก็ผล
รอสองเดือนเลยเนาะ ทางนั้น
กูอาบูดาบีหรือเปล่า
นี่นี่ตักมั่วไม่ค่อยเจอแล้วครูเนาะ มันต้องเจอบท
ลูกมันเด็กลูกมันเลย
ได้กี่ตัวนี่แปดนะ
จริง โอ้ยครูได้ไปตัวแล้ว
ไม่ได้สามตัว
ตึงจังมะ
ติดกันนะ
โอ้ยสวัสดีเดี๋ยวผมคุณแล้วเลย
เออขึ้นในหวังแล้วคลิปก็ไม่ค่อยขึ้นนะ
พ่อลูกฝั่งฝั่งขี้ตรงนู้นวันนั้นเราไม่ได้ไป
ไหน ฝั่งไหน
ฝั่งขี้ตรงนู้น
ใช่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 
การต้องกาเดือ
ฝั่งนั้นน่ามี พันพืช พันพืชเจอหวดไม่ได้ปลา
ตั้งดิมันเล็งยิงหมดแล้วกูปะ
ไม่รู้ปันไหน
ยินลิง
แต่ว่าเราเจอหวดไปหลายหวดเมื่อกี้แต่ไม่ได้
ได้ป่ะ
ใช่กูมันน่าไปประชุม โอ้ยตัวเมียคู่สวยแดงนี่ จริงใช้ได้อยู่แหละ
เราดัก
อืม
ก็หมดเลยงั้น
เอาเลยกูเอาไปเลย
แล้วมันไม่ดักหลอกไว้กันด้วย
จริงสวยสวย ไม่จริงเลย เนาะ ใช้ได้เลย จริงเหรอมึงจ่า มึงจ่าดักไว้เหรอ ตอนไหนวะ เอาเอาก็ได้เอา
ยังไม่ได้ข้ามมันทีมั้ย
ไม่ทีต้องพบฟองเด็ดๆเลยมั้งกู ไหนวะ แล้วน้ำลดได้เพื่อมึงเนาะตามจริงน้ำมันไม่ลดเอามึงนั่นเนาะ หูได้เหรอ ครูพูดเมีย เล็กกับครูนั้น ใช่ จริงครู ใหญ่ๆได้พบฟองดีๆนะครู อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง นี่พบบทนี่ฮะ แกวกๆนี่กูฮะ แกวกเลยกู เนี่ยมึงเห็นก็แกวกอยู่ มึงเห็นตักมาได้น้ำปื้นเทียบตรงนั้น เฮ้ย ไหนฮะมึงแกตรงนั้น แกวกแล้วแล้วมึงเห็น แกวกแล้วแล้วมึงเห็น
ว่าในนี้มีหลายตั้งแต่กัน
จริงเหรอ แกวกเลยที่ อ่าเนี่ยพบจริงพบแกวก แทงเลย
แล้วมึงเหยียดน้ำพืชแล้ว
ฮะ ไหน
ว่ามึงเหยียดได้น้ำพืชเลย
เนี่ยแกวกอยู่ แกวกเอาจริงแล้วนี่ตรงนั้น อ๋อพบจริงตรงนั้นเนี่ยมาเลยพวกอ่ะ รอ คู่พบฟอง รอนี่ตรงนั้น นี่
แป๊บนึงได้ไหม
นี่ทุกคน พบบวช พร้อมยัง ไม่รู้ไปประชุมไหมแต่ว่า มานี่ฟองนี่ ให้เลยฟองก่อนไปประชุมไหมไม่รู้แต่ว่า
เออ
ผมเห็นว่าน่าจะอยู่นะ โลไปประชุมได้หรอมั้งเลย
พี่นะใช่ไหม เรียกว่ากันใช่ไหม
เออ
จบ
มันออกไปตอนไหนวะ โอ้
ตอนนี้ตักเลยไม่เจอบุ
อืม ประชุมเลยเหรอ โอ้พ่อไปลามังนั่นเราพวกนี้ มังนั่นรอ มังนั่นมาเลยพวกนี้นี่ ร้านไปเลย ฮะน่ะ อ๋อไม่ใช่ผิด
เดี๋ยว
เออ ผิดเออไปไหม
ใบไม้เปล่า เฮ้ย
ผิดผิดผิด
เล่นอะไรเหมือนฟองเลย
ตัวตัวตัวเออไงก็นึกว่าฟองนี่เลย ไม่นึกว่าฟองเมื่อกี้อ๋อเด้อันนี้ของแท้มันขาวจ้วเลย มันบุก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  นี่มันนี่นี่ บุกเลยบุกเลยนี่นี่
เขาช่วยเขาช่วยเอา
โอ้เราขาวเอ็นตะก้อย เอาเลยนะ เด็กเด็ก โอ้ยได้ตัวเล็กจังอะ เอาไปก่อนใส่ถุงไป
เล็กๆสพิกชั่น
โอเคปิดจ็อบเลย ได้ตั้งใจถ่ายเลยเดี๋ยวไอ้ได้ตั้งใจหาเลย ปิดจ็อบก่อนเลยพี่นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มึงไงขอตัวลาไปก่อนจะไปจะไปเมืองเป็นผู้สวย
สวย